อวัยวะเพศของผมเนี่ยคืออยู่ๆเนี่ยนะคะมันไม่แข็งตัวเป็นมา5วันแล้วครับทีนี้เนี่ยผมไปซื้อยามากินกินแล้วเนี่ยนะคะมันก็ช่วยให้แข็งตัวได้แค่คืนเดียวจากนั้นมาก็ไม่แข็งอีกเลยครับเป็นเหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรคุณหมอช่วยให้คำแนะนำด้วยจะได้รักษาได้ถูกทางครับ
อันนี้ก็จะตอบยาก เพราะว่าไม่รู้ในเรื่องของอายุใดๆ อายุนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะ หรือว่าก่อนหน้านี้มันแข็งมาดีเลยตลอดเลยแล้วอยู่ดีคือ
อืม
sudden คือหมายถึงว่าทันทีไม่แข็งเลยอย่างเงี้ย 5 วันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะดูเอ๊ะมันมีสาเหตุอะไรหรือเปล่า ความเครียดไหม พักผ่อนน้อยนะคะ หรือมีความกังวล
เออ
อะไรไหม มันต้องมี คืออะไรที่ คือสมมติว่านะในเรื่องของแบบ วัยทองผู้ชาย ฮอร์โมนที่มันลดลงอ่ะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยไป หมายถึงว่า แล้วแข็งดีอยู่ อ่ะ แข็งดี แล้วก็ค่อยๆแบบ อ่ะ ปานกลางน้อยลง หรือไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันจะค่อยๆเป็น step อย่างเงี้ยค่ะ ลงมา แต่ถ้าสมมติว่ามันมีอะไรที่มันแบบว่า เมื่อวานนี้ฉันแข็งได้ แต่วันนี้คือแข็งไม่ได้แหละ
อืม
อันนี้มันต้องมีอะไรแล้ว มีอะไรที่มันก่อให้เกิด ตรงนั้นนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะทางใจหรือทางอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบว่า มันทำให้เกิดอะไรที่มันเป็นทันทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปคิดแล้วว่า เอ๊ะ มันเป็นจากอะไรนะคะ ว่า เนาะ ส่วนการกินยานะ แล้วคือซื้อยาเองกินซื้อง่ายมากเลยเหรอ อันนี้หนึ่งงงเหมือนกันแล้วแบบว่า ยามันดูซื้อง่ายเนาะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยว่ามันอันตราย
<chuckles>
แต่คือไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นยาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ มันไม่ได้มีแค่ข้อเสียข้อดีอย่างเดียวแหละ มันมีผลเสียด้วย มีผลข้างเคียงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าถ้าจะมีอาการพวกนี้ไปหาคุณหมอเถอะ เพื่อความปลอดภัยอ่ะของคนไข้เองนั่นแหละ ที่หมอพูดเนี่ยคือ มันไม่ได้เหมือนแบบปวดหัว เป็นไข้แล้วไปซื้อพาราอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันไม่ได้มีอะไรเนาะ เมื่อกินยาลดไข้ไปใช่ไหม แต่อันนี้คือมันเป็นอะไรที่มันอันตรายเหมือนกันนะคะ ก็อย่าไปซื้อเองเลย แล้วเราไม่รู้ด้วยว่ายาของแท้ของปลอม ยาจากอะไร ผสมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่รู้อะเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร